ทุกท่านนะครับ ผมตวนอิสกันดาดาโตมุยอในฐานะโฆษกพรรคประชาชาตินะครับ พร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคประชาชาติในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกท่านนะครับ ขอเรียนทราบถึงแถลงการถึงกรณี ตากใบที่พรรคประชาชาตินะครับมีความห่วงใยและขอแสดงจุดยืนถึงความเป็นห่วง และในฐานะที่มี จำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมากที่สุดในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ จึงเข้าใจในความรู้สึกนะครับของบรรดาพี่น้องประชาชนในพื้นที่และพี่น้องประชาชนของประเทศที่มีความห่วงใยและติดตามสถานการณ์ความเป็นไปของกรณีตากใบที่ดำเนินการมา มากกว่า สิบ ปีหรือจะเข้าสู่ ยี่สิบ ปีในอีกไม่กี่วันนี้ แน่นอนนะครับว่าหัวใจของพรรคประชาชาตินะครับย่อมมีความหนักแน่น ในการเรียกร้องความยุติธรรม มีความห่วงใยต่อประชาชนผู้ได้รับผลกระทบทั้งหลาย โดยเฉพาะผู้สูญเสียที่ประสบเหตุเสียชีวิต แปดสิบห้า ราย ทุพพลภาพ ห้าสิบเอ็ด ราย ตลอดจนผู้ถูกควบคุมตัวทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ราย ทั้งนี้พรรคประชาชาตินะครับขอเน้นย้ำว่าความห่วงใยที่ประชาชนมีมาให้ทางพรรคนั้นได้กลายเป็นกำลังในการขับเคลื่อนทั้งการเมืองในเวทีรัฐสภาและการใช้อำนาจบริหารในการเรียกร้องไว้ซึ่งกระบวนการยุติธรรม ด้วยศักยภาพและความสามารถอย่างถึงที่สุด พรรคประชาชาติขอเรียกร้องให้บรรดาจำเลยทั้งเจ็ดคนและผู้ต้องหาทั้งเจ็ดคนโปรดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเพื่อทำให้ความจริงปรากฏในการดำรงความยุติธรรมที่สังคมเพียรหาให้ลุล่วงไปด้วย ทั้งนี้นะครับในรายละเอียดของคดีนะครับผมขออนุญาตให้ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสคุณกมลศักดิ์ ลีวาเมาะได้นำเรียน
ครับ เรียนพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับตามที่ทางโฆษกพรรคประชาชาติ ได้แถลง เมื่อสักครู่นะครับ คือความห่วงใยของพรรคประชาชาติกับสถานการณ์ที่เหลืออีกเก้าวันจะครบอายุความ ยี่สิบ ปี ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าพรรคประชาชาติเราไม่ได้ละเลยหรือ ไม่ได้ทอดทิ้งกับเรื่องเหล่านี้นะครับเรามีการติดตามนะครับ กับกระบวนการยุติธรรมกระบวนการพิจารณาคดีมาตลอดนะครับ สิ่งที่ เราจะเรียกร้องนะครับถึงแม้ว่าเราอยู่ร่วมรัฐบาลนะครับแต่เราอยากเห็นหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องว่าทุกอย่างตอนนี้โฟกัสไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ แม้แต่เมื่อวานนะครับ วันที่ สิบห้า ตุลาคมศาลจังหวัดนราธิวาส นะครับได้มี นัดสอบคำให้การจำเลยอย่างที่ทราบกันดีว่า เมื่อวาน ปรากฏว่าไม่มีใครเดินทางไปศาลทั้งเจ็ดคนที่มีหมายจับ แต่ศาลยังไม่ได้จำหน่ายคดีออกจากสารบบความ ศาลจังหวัดนราธิวาสยังมีนัดสอบคำให้การจำเลยอีกครั้งในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคดีจะไปถึงวันที่ ยี่สิบแปด อายุความของคดีตากใบยังไปถึงแค่วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมซึ่งเหลืออีก เก้า วัน แต่เป็นที่น่าสังเกตว่ารายงานกระบวนพิจารณาคดีเราได้ติดตามคดีเมื่อวาน ศาลจังหวัดนราธิวาสมีความห่วงใยเรื่องนี้จึงได้มีการนัดอีกครั้งที่แปด โดยในรายงานกระบวนพิจารณาคดีของศาลนะครับ ศาลให้ งานสารบัญของศาลนี้นะครับ มีหนังสือสอบถามความคืบหน้าของการปฏิบัติตามหมายจับไปที่หน่วยงานที่ศาลมีคำสั่งให้ปฏิบัติตามหมายจับ นะครับนี่คือสิ่งที่สะท้อนให้เห็นว่า ศาลเองก็มีความอยากให้กระบวนการยุติธรรมตรงนี้เดินไปต่อ ทางพรรคประชาชาติจึงขอวิงวอนให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นะครับ แถลงความคืบหน้าไปเลยครับว่า หลังจากที่กรรมาธิการได้มีการเรียกมาสอบถามตั้งแต่วันที่ เก้า ตุลาคมแล้วนี่นะครับ ท่านมีความคืบหน้าในการติดตามจับกุมจำเลยและผู้ต้องหาไปถึงไหนบ้างมีความคืบหน้าอย่างไรบ้าง ให้สังคมได้รับทราบได้รับรู้ แล้วก็ขอวิงวอนนะครับว่า อย่า นำประเด็นที่ใกล้ขาดอายุความ โยนความผิดให้กับพี่น้องประชาชนที่เรียกร้องความยุติธรรม มีบางคนพยายามโยงว่าทำไมเพิ่งมาฟ้องเอาตอนนี้การจะขาดอายุความ นะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับบางคน แถลงลักษณะว่า คดีตากใบได้รับเงินเยียวยาไปแล้วเมื่อสมัยท่านพันตำรวจทวีสอดส่อง เป็นเลขาธิการสบต คดีมันน่าจะจบไปแล้วตั้งแต่ตอนนั้น ผมเรียนอย่างนี้ครับพรรคประชาชาติเรา ได้มีการสอบข้อเท็จจริงศึกษาข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย ห้าสิบหก ที่เกิดขึ้นตอนนั้น มันไม่ได้ทำให้คดีอาญาระงับ และการจ่ายเงินเยียวยาณตอนนั้นเป็นการจ่ายเงินเยียวยาในฐานะที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเป็นเลขาธิการสบตเป็นไปตามอำนาจหน้าที่ของสบตในมาตราเก้า ของพรบสบตสองห้าห้าสาม ซึ่งในวงเล็บเจ็ดของมาตราเก้า ได้กำหนดอำนาจหน้าที่ชัดเจนก็คือสบตมีหน้าที่ให้ความช่วยเหลือเยียวยาผู้ได้รับความเสียหาย และผู้ได้รับผลกระทบจากการกระทำของเจ้าหน้าที่ของรัฐ สืบเนื่องมาจากเหตุการณ์ความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ตามระเบียบที่กกตกำหนด นะครับ และไม่ตัดสิทธิประโยชน์ที่ผู้นั้นได้รับตามกฎหมายอื่นนั่นหมายความว่ายังสามารถที่จะเรียกร้องสิทธิ์โดยเฉพาะสิทธินำคดีอาญาเนี่ยนะครับในการนำคดีไปสู่ศาลเนี่ย มันไม่ระงับโดยการเยียวยา นะครับอย่าอย่าโยงไปเป็นเรื่องของให้เห็นว่าคดีมันจบไปแล้ว และอีกประเด็นหนึ่งนะครับ บางคนพยายามสื่อว่าคดีนี้มันจบไปแล้วในการไต่สวนการตายของศาลจังหวัดสงขลา ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าตามปวิอาญานี่นะครับ การไต่สวนการตายก็เป็นไปตามกระบวนการตามปวิอาญามาตราหนึ่งห้าศูนย์วรรคสี่ นะครับนั่นก็คือเมื่อมีการเสียชีวิตในระหว่างการควบคุมของเจ้าหน้าที่ จะต้องมีการไต่สวนตามหนึ่งห้าศูนย์วรรคสี่ว่าผู้ตายเป็นใครใครทำให้ผู้ตายเป็นใครตายด้วยสาเหตุอะไรและใครทำให้ตาย คดีนั้นเป็นการไต่สวนนะครับไม่ได้มีการฟ้องผู้ใดผู้หนึ่งนะครับซึ่งเมื่อศาลไต่สวนเสร็จแล้วต้องมีการพนักงานอัยการต้องนำคำสั่งศาล ส่งให้พนักงานสอบสวนเพื่อสืบหาว่าใครเป็นผู้ทำให้ตายขาดอากาศหายใจนั่นคือกระบวนการตามปวิอาญา การไต่สวนการตายเมื่อปี สองพันห้าร้อย ที่ศาลมีคำสั่งศาลจังหวัดสงขลามีคำสั่ง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะครับ มันยังไม่ได้วินิจฉัยในเนื้อหาของใครทำให้ตาย นะครับคดีอาญายังไม่ระงับ นะครับเพราะงั้นระยะเวลา ที่เหลือ เก้า วัน ทางพรรคประชาชาติเรามีความห่วงใยในฐานะที่เราอยู่พื้นที่ นะครับอยากให้กระบวนการยุติธรรมอยากให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง นำตัวจำเลยและผู้ต้องหา นะครับหรือจำเลยหรือผู้ต้องหาที่ฟังอยู่นะครับหากท่านท่านยังสามารถที่จะไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของท่านนะครับ ไม่ได้หมายความว่าศาลประทับฟ้องแล้วตกเป็นผู้ต้องหาผู้กล่าวหาแล้วท่านจะเป็นผู้กระทำความผิดแต่อยากให้ท่านเดินหน้า พยุงความ กระบวนการยุติธรรม ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่าทำให้มันก่อให้เกิดเงื่อนไขขึ้นมาใหม่นะครับในพื้นที่เราเป็นห่วงครับเป็นห่วงกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่กับอดีตกับปัจจุบันกับอนาคตที่มันจะกลายเป็นเงื่อนไขใหม่กับกรณีของคดีตากใบครับ ขอขอบคุณครับ